สวัสดีค่ะ สนามแห่งความทรงจำเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าการกระทำนี้เป็นการระลึกถึงทุกคนที่ตกอยู่ในภารกิจสงครามทุกปี คราวนี้สมเด็จพระราชินีคาเมลล่าเสด็จมาเพียงพระองค์เดียวเพื่อเป็นประธานในพิธี รวมทั้งทหารผ่านศึกมากกว่า 1,000 คนได้รวมตัวกันในและรอบๆเวสต์มินสเตอร์แอบบีเพื่อเข้าร่วมในความเงียบเป็นเวลา 2 นาที เพื่อระลึกถึงผู้ที่เสียสละชีวิต เพื่อรับใช้ในการกระทำที่เคร่งขรึมและมีสติ ซึ่งราชินีคาเมลล่าเลือกสไตล์ตามสถานการณ์ เป็นทางการและค่อนข้างสุขุม ราชินีคาเมลล่าได้เลือกฉลองพระองค์เสื้อคลุมสีเขียว แขนพองเล็กน้อย และขอบสีดำที่หน้าอกและแขนเสื้อ เข้ากันกับถุงมือหนังสีดำและรองเท้าส้นสูง เครื่องประดับที่ดึงดูดความสนใจ คือผ้าโพกศีรษะของพระองค์ หมวกสีดำประดับขนนกขนาดใหญ่ ในสีเดียวกับฉลองพระองค์ที่ด้านหน้า พร้อมลายเซ็นโดยฟิลิปเทรซี่ ดอกป๊อปปี้สีแดงแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองเหล่านี้ ได้เพิ่มสีสันให้กับภาพรวม ราชินีคาเมลล่าปลูกไม้กางเขนเล็กๆ ระหว่างพิธีเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ต่อผู้เสียชีวิต ซึ่งเพิ่มเข้าไปในสวนเกือบ 70,000 แห่งที่วางไว้ในสวนรอบวัด ทั้งอดีตสมาชิกของกองทัพ และใครก็ตามที่ปรารถนาสามารถวางกางเขนของตน พร้อมกับข้อความเพื่อเป็นการยกย่องผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการรับราชการ การกระทำนี้เกิดขึ้นก่อนวันสงบศึกที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ และวันแห่งความทรงจำที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์หน้า และมักจะนำราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดมารวมตัวกัน